ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ใช่ของเราแต่โอกาสของเราที่จะได้ ได้ใช้ มันใช่ไหมครับ มันก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดีมันก็มีมาแล้วก็มีไป โอกาสมันมาตลอดชีวิตเราเหรอไม่นะโอกาสมันมาบางจังหวะจังหวะนี้โอกาสดีขายของได้ดีวันพรุ่งนี้ฝนตกขายของได้ไหมไม่ได้แล้วดังนั้นโอกาสมันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดมันเดินตามเหตุตามปัจจัยถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าโอกาสทุกโอกาสเป็นของเราเราเข้าใจผิดโอกาสบางโอกาสมีมาแต่รักษาไว้ไม่ได้โอกาสบางโอกาสมาเป็นโอกาสก็จริงแต่ดันพาโลกเขาเรียกว่าดันพาโทษภัยต่างๆมาด้วยพาความล้มเหลวล่มจมมาพร้อมกับโอกาสนั้นด้วยเพราะเราใช้โอกาสนั้นหยิบฉวยโอกาสนั้นไม่เป็น บางคนไม่มีโอกาสเลยแต่สามารถสร้างเหตุปัจจัยให้โอกาสนั้นเกิดขึ้นกับตนเองได้มันมีหลายเหตุปัจจัยดังนั้นถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าโอกาสนั้นเป็นของเรา เราก็จะมีความทุกข์เพราะโอกาสนั้นแต่ถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในโอกาสนั้นเป็นของเราโอกาสนั้นจะไม่มีผลกับปัจจัยในการใช้ของเราเราจะเดินไปตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเราเองต่อไป